สวัสดีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกครั้งเนาะค่ะ กับ Look Moon สาวน้อยบ้านนาในต่างแดนค่ะ มื้อนี้ Look Moon สิเอาข่าวคราวเรื่องราวเกี่ยวกับ ผลกระทบที่เกิดขึ้นใน วงการอ่า ค้าขายรถน่ะนะคะ รถยนต์ที่เมืองนอก แล้วก็อาจจะ เป็นทั่วโลกค่ะ ณ ตอนนี้คิดว่าน่าจะอยู่ในสถานการณ์เดียวกันค่ะ ว่าเกิดอิหยังขึ้นเนาะค่ะ ตอนนี้ทางออสเตรเลียค่ะ ทางตอนเหนือเนาะค่ะ รัฐ เอ็น ที ที่ Look Moon อยู่ กะสิ่งที่สังเกตเห็นค่ะ ข้างๆทางปกติตรงเส้นสจวตปาร์คอะค่ะ เส้นที่จะเข้าไปในเมืองก็สิเป็นเส้นอ่าเกี่ยวกับ ธุรกิจร้านขายรถต่างๆค่ะ แต่ละแบรนด์เนาะค่ะ สิ่งที่เห็นก็คือว่า อ่าจำนวนรถต่างๆ รถยนต์เนาะค่ะ ได้ ได้หายไป แล้วก็มีจำนวนที่น้อยลง แล้วก็ในบางโซนบางส่วนก็คือขายหมดเกลี้ยงเลยค่ะ ก็ รวมถึงในส่วนของบริษัทที่ Look Moon เฮ็ดงานอยู่เช่นเดียวกันค่ะ ณ ตอนนี้ อ่าธุรกิจขายรถ เรื่องของรถมือสองค่ะ ค่อนข้างได้รับความนิยม สูงสุดเลยทีเดียว ณ ตอนนี้เนาะค่ะ ขายดีมากค่ะพี่น้อง อ่าเนื่องจากว่าคนก็ ค่อนข้างจะนิยมซื้อรถมือสองกันเนาะค่ะ คือจากจากที่ Look Moon เฮ็ดงานเนาะล้างรถก็สิเห็นว่าสภาพรถมือสองในบริษัทของเราน่ะค่ะก็บ่ได้บ่ได้น่าเกลียดล้างออกมาก็คือใหม่เอี่ยมคือจั่งรถใหม่เลยค่ะพี่น้อง แทบจะบ่แตกต่างเลยค่ะ นั่นก็คืออีกเหตุผลหนึ่งว่าเป็นหยังคนถึงชอบนิยมซื้อซื้อรถมือสอง คือแน่นอนค่ะ ในเรื่องของราคามันก็ต้องถูกกว่ารถมือหนึ่งแน่นอน ราคาที่จับต้องได้สามารถซื้อสดได้แต่เราก็มีไฟแนนซ์ให้ค่ะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือสภาพยังใหม่อยู่เลยค่ะพี่น้อง อืมรถของเมืองนอกเนาะค่ะก็มีหลายแบรนด์ของเรามีทุกแบรนด์ค่ะที่ขายอ่ารถมือสองมีทุกยี่ห้อค่ะ อ่า คือขายดีมากขนาดแบบว่า ช่วงหนึ่งค่ะรถขาดสต็อกเออรถมือสองเนี่ยขาดสต็อกแต่ณปัจปัจจุบันเนี่ยค่ะ เนื่องจากผลกระทบของโควิดไวรัสเนาะค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าบริษัทการผลิตเนี่ยค่ะทำการปิดโรงงานก็เลยบ่สามารถที่จะผลิต ผลิตชิ้นส่วนต่างๆหรือว่าประกอบรถยนต์มาขายในต่างประเทศได้เนาะค่ะ ณ ปัจจุบันทางออสเตรเลียค่ะ ค่อนข้างจะ อ่า ขาดในส่วนของรถที่เป็นรุ่นใหม่ๆที่จะส่งเข้ามา ดังนั้นเนี่ย อ่า ลูกค้าของเราเข้ามาถามหารถค่ะ ในแต่ละร้านร้านบ่แม่นแค่เพาะของบริษัทเราอย่างเดียวค่ะ ก็คือจะบ่ บ่มีจำนวนที่เยอะมากนัก ดังนั้น เราบ่สามารถการันตีได้ค่ะว่ารถสิเข้ามาอีกเมื่อใด ตอนเนี้ยคือรถที่เราขายอยู่ก็มีอยู่ในสต็อกเท่าที่เราเห็นค่ะ ดังนั้นผู้ใดที่กำลังตัดสินใจสิซื้อรถก็ ก็อาจจะต้องเร่งนิดนึงค่ะ เพราะว่าบ่รู้ว่าหลังจากนี้อีกโดนแค่ไหนค่ะ ถึงจะมีรถเข้ามา ก็ รถค่อนข้างจะขาดตลาด บ่ทันได้ส่งเข้ามา บ่มีรถส่งเข้ามาสู่บริษัท อ่า ขายรถค่ะ ก็คือต้องรอ ก็บ่สามารถระบุรุ่นได้ บ่สามารถระบุยี่ห้อรถได้ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นกันทั่ว ทั่ว ทั่วออสเตรเลียนะคะ ก็บ่ได้เป็นเฉพาะองค์กรใดองค์กรหนึ่งค่ะ ตอนนี้เป็นจั่งซั้นอีหลี ก็คือถ้าเข้ามาสมมุติว่ารถที่มีอยู่ในร้านบ่ว่าสิยี่ห้อหยังก็ตามค่ะ ก็คือมีเท่านั้น ก็คือบ่ บ่มีมาก มากกว่านั้นอีกแล้วค่ะ ก็คือถ้าคุณ คุณมักรถรุ่นนี้ ราคานี้ที่คุณยอมรับได้ ก็คือคุณก็ซื้อไปก็คือหมดค่ะ ก็บ่ บ่รู้ว่าสิมาอีกเทื่อหนึ่งตอนใด ก็จากผลกระทบของโควิดเนาะค่ะ นี่ล่ะ เราก็รอ ก็ ก็เลยเฮ็ดให้หลายหลายบริษัทค่ะ ที่เป็นบริษัทน้อยน้อยขายรถจนหมดสต็อกแล้วค่ะ เออ ส่วนของเราก็บริษัทใหญ่เนาะค่ะ ก็มีให้เห็นอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิอีกโดนแค่ไหน เราก็ขายไปเรื่อยเรื่อยค่ะ ถามว่าธุรกิจขายรถก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะคะ ทั้งรถ ทั้งรถมือสอง รถมือสองนี่สิมาเป็นที่หนึ่งค่ะ แล้วก็รถ New Brand ก็คือรถยี่ห้อ รถ รถใหม่ ก็คือแล้วแต่ว่าลูกค้ามักยี่ห้อไหนค่ะ ก็มาเลือกมาชมได้เนาะค่ะ นั่นแหละ ก็คือผลกระทบที่เกิดขึ้นกับ อ่า ธุรกิจค้าขายรถยนต์ค่ะ ในต่างประเทศเนาะค่ะ ก็ ลูกค้าบางคนก็เข้ามาถาม เออ รุ่นนี้หมดแล้วเหรอ อิหยังประมาณเนี้ยค่ะ ก็หมดค่ะ ลางรุ่น ลางรุ่น ลางนี้ก็หมดค่ะ เพราะว่ามีสต็อกแค่นั้น เราพยายามจะสั่งเข้ามา แต่ว่าก็มีอยู่เท่านั้นค่ะ ก็มีหลาย หลายโตหลายรุ่นที่เข้ามาใหม่อยู่ค่ะ แต่ว่าก็ เท่า เรามีเท่าที่เรามี ณ ตอนนี้เนาะค่ะ เอ่อ รถ Holden ค่ะ ของเราแบรนด์ Holden ก็ค่อนข้างจะ dump ราคาลงค่อนข้างสูงเลยค่ะพี่น้อง สามารถเข้าไปเบิ่ง เข้ามาช็อป เข้ามาชมได้เลยเนาะค่ะ ที่บริษัทล่ะค่ะ Kerry Automotive Group ค่ะ ของเราก็บ่ได้ บ่ได้มีแค่การขายรถค่ะ มี service บริการอื่นอื่นในการซ่อมรถ ในการ อ่า ขายอะไหล่ชิ้นส่วนรถต่างต่างในแต่ละยี่ห้อ ก็คือสามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้ค่ะพี่น้อง ในส่วนของฝ่ายบริการหรือว่าฝ่าย service เนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะ ผู้ใดสนใจอยากเบิ่งรถใหม่ในราคาที่โอเคก็เข้ามาเบิ่งได้ค่ะ ณ ตอนนี้ก็คือราคารถก็มีในส่วนของโปรโมชันเรื่อยๆค่ะพี่น้องสามารถแวะเวียนเข้ามาเบิ่งได้แล้วก็อาจจะเข้าไปเบิ่งเว็บไซต์ อ่าของบริษัทได้ค่ะ เช็กราคาเช็กหยังมักก็เอาตามนั้นเลยค่ะ ก็มีหลายหลายเคสก็คือเขามีการช็อปออนไลน์กันเนาะค่ะช็อปรถนี่ล่ะค่ะซื้อรถออนไลน์ก็มีทั้งรถ New Brand หรือว่าสิเป็นรถมือสอง Second Hand หรือว่าที่เมืองนอกอยู่นี่เขาเอิ้น Used Car เนาะค่ะก็คือรถมือสองค่ะสามารถเข้ามาเบิ่งมาชมได้ ก็ เป็นโอกาสที่ดีค่ะเนื่องจากว่าโควิดเนาะค่ะถ้าหากว่าเราควบคุมในเรื่องของการไปอยู่ในส่วนของคนหลายๆชุมชนหลายๆก็สิเฮ็ดให้เราปลอดภัยมากขึ้นดังนั้น ช่องทางการใช้รถส่วนตัวก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เฮ็ดให้เราปลอดภัยจากโควิดค่ะลดโอกาสความเสี่ยงต่อการที่จะรับเชื้อโรคต่างๆเข้ามาได้ ก็ ถ้าปกติแล้วเนี่ยเรา โดยสารโดยโดยใช้รถโดยสารประจำทางเนาะค่ะซึ่งจะมีคนจำนวนมากมายเลยที่ขึ้นไปใช้บริการตรงนั้นก็มีโอกาสสัมผัส เมือกหรือว่าสัมผัสสัมผัสละอองต่างๆไอจามของคนที่ใช้ใช้รถโดยสารประจำทางนำกันนั่นล่ะค่ะก็มีโอกาสเสี่ยงต่อการติดโรคค่ะ ดังนั้น การเลือกที่จะมีรถส่วนตัว การเลือกที่จะซื้อรถส่วนตัวก็จึงเป็นช่องทางหนึ่งในการที่จะ จะจะช่วยเราค่ะจะช่วยเราแบบจะเป็นช่องทางหนึ่งที่ช่วยเราให้ปลอดภัยจาก ปัจจัยเสี่ยงที่เราจะเกิดโอกาสในการรับเชื้อเนาะค่ะนั่นล่ะค่ะก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะผู้ใดกำลังคิดว่าอยากได้รถอยากซื้อรถก็ลองมาเบิ่งค่ะอยู่บริษัทของเราก็มีหลาย หลายรถหลายยี่ห้อหลายหลายแบรนด์แล้วก็หลายรุ่นให้เราได้เลือกได้ช็อปได้ชมกันณตอนนี้ก็ลดราคาหลายค่ะโดยเฉพาะ Holden เนาะค่ะเข้ามาเลือกเบิ่งได้เลยค่ะพี่น้องกระบะตอนนี้ก็เหลืออยู่คันเดียวค่ะขายไปจนหมดเลยค่ะหมดเกลี้ยงทั้งกระบะคันใหญ่เป็นทรัคอะค่ะเราก็ขายจนหมดเลย ขายดีค่ะกระบะแล้วก็ตอนนี้ก็มีโปรโมชันเกี่ยวกับ Holden ที่เป็น Acadia เนาะค่ะเป็นรุ่น Acadia ที่มีแบบ โปรโมชันลดเยอะมากค่ะพี่น้อง ก็เข้ามาเบิ่งมาชมได้เนาะค่ะพี่น้อง มาเลือกได้ รถคันใหญ่ในราคาดัมราคาขนาดนี้หายากแล้วค่ะ เนาะ ก็ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยเนาะค่ะก็ เอาข่าวสารมาฝากณปัจจุบันนี้คิดว่า อ่าเมืองไทยบ้านเราที่เป็นฐานการผลิตเกี่ยวกับยานยนต์ณตอนนี้ อ่ หลังจากผ่านพ้นวิกฤตการณ์โควิดไวรัสแล้วโรงงานเปิดก็คงเป็นช่วงเวลาของการเร่งกระบวนการผลิตเพื่อที่จะป้อนชิ้นส่วนอะไหล่ต่างๆของยานยนต์ส่งสู่บริษัทประกอบรถแล้วก็สิได้ทำการ Import Export สิได้ทำการส่งออกต่อไปคิดว่าทั่วทั่วโลกก็คงธุรกิจรถอะค่ะทั่วโลกก็คงเจอวิกฤตเดียวกันเนาะค่ะณตอนนี้ รถขาดตลาดมีเท่าที่มีค่ะ ก็คือผู้ใดอยากได้ผู้ใดผู้ใดอยากซื้อก็ซื้อณตอนนี้เลยก็บ่รู้ว่าอีกโดนแค่ไหนสิหมดเนาะค่ะ <laughs> จั่งใดก็ตามถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิดจะดีขึ้นแต่เราก็อย่านิ่งนอนใจนะค่ะขอฝากไว้สำหรับอ่าเยาวชนต่างๆที่ไปชุมนุมกันเนาะค่ะก็อย่านิ่งนอนใจสิทธิส่วนบุคคลในการแสดงออกความคิดเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถที่จะแสดงออกมาได้แต่ขอให้อยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัยและก็ขอให้รับผิดชอบสังคมร่วมกันค่ะก็คือบ่เฮ็ดให้เกิดการระบาดโควิดมาอีกระลอกหนึ่งค่ะเพราะว่ามีผลกระทบต่อประเทศชาติและก็เศรษฐกิจโลกมากมายเลยค่ะ ดังนั้นความรับผิดชอบเพียงเล็กน้อยของเราก็คือส่งผล ต่อประเทศชาติเนาะค่ะณช่วงนี้ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็รับผิดชอบสังคมร่วมกันเนาะค่ะสิได้บ่เกิดปัญหา การแพร่ระบาดของเชื้อโรคต่างๆ เข้ามาอีกระลอกหนึ่งเนาะค่ะก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง Look Moon กะขอกราบลาในคลิปนี้นะตอนนี้ไปก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ ดอกไม้งามบ่ค่ะเก็บอยู่สวนเด้อค่ะนี่ อืม บ๊ายบายละค่ะบายอย่าลืม Subscribe ให้แหน่เด้อค่ะพี่น้องเอ้ยอืมติดตามกดชมคลิปให้แหน่ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์